สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการใจถึงใจนะครับช่วงเวลานี้อยู่กับผมเอกพล ดีบุญมีณชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับใจถึงใจในวันนี้ครับคุณผู้ฟังเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ PM 2.5 นะครับภัยร้ายนะครับที่อาจจะซ่อนเงียบอยู่ในอากาศครับคุณผู้ฟังรวมไปถึงนะครับการที่จะแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับ PM 2.5 นะครับที่หลายๆประเทศทั่วโลกเองเนี่ยได้มีการจัดการแล้วก็ได้มีการออกตัวเป็นตัวหนังสือนะครับหรือว่างานวิจัยเนี่ยออกมาเป็นจำนวนมากรวมไปถึงนะครับอีกหนึ่งนะครับที่เป็นบทความนะครับที่ทาง The Matter เนี่ยได้มีการออกมาพูดคุยแล้วก็ออกมาแพร่ในส่วนของบทความนี้ให้กับคนหลายๆคนได้อ่านนั่นก็คือเกี่ยวกับเรื่องนะครับว่าฝุ่น PM 2.5 เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งสำคัญนะครับที่ทำให้สิ่งมีชีวิตนะครับบนโลกนะครับเมื่อ 66 ล้านปีก่อนเนี่ยสูญพันธุ์ได้เช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ฟัง พูดถึงในส่วนของมลพิษทางอากาศนะครับที่กระตุ้นนะครับให้ป่วยโรคมะเร็งปอดได้นะครับนั่นก็คือ PM 2.5 ครับคุณผู้ฟังที่จะต้องมีการเร่งแก้ไขปัญหาอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเรื่องราวจากอาจารย์หมอคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับคุณผู้ฟังที่ได้มีการแชร์ Facebook นะครับว่าชวนให้หลายๆคนเองเนี่ยตั้งคำถามนะครับว่าคนที่ไม่สูบบุหรี่นะครับแถมอายุแค่นี้นะครับป่วยเป็นโรคทางเดินหายใจส่วนหนึ่งนะครับก็อาจจะเป็นเพราะว่าปัญหาทางมลพิษทางอากาศเนี่ยที่เชียงใหม่เนี่ยหรือไม่โดยเชียงใหม่นะครับเป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะครับที่ต้องเผชิญครับกับปัญหาฝุ่น PM 2.5 มาอย่างยาวนานซึ่งก็มีการตั้งคำถามนะครับว่าฝุ่นละออง PM 2.5 นะครับสัมพันธ์กับในส่วนของโรคมะเร็งปอดหรือไม่ก็คงไม่เกินจริงเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่าในเดือนเดียวกันหรือว่าในช่วงของเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษนะครับเพิ่งค้นพบนะครับว่าฝุ่น PM 2.5 นะครับเป็นส่วนหนึ่งของการกระตุ้นนะครับที่ทำให้เกิดโรคมะเร็งปอดนะครับในหมู่คนที่ไม่สูบบุหรี่ด้วยนะครับคุณผู้ฟังโดยนักวิจัยนะครับจากสถาบันฟรานซิสคริกนะครับจากมหาวิทยาลัยคอลเลจลอนดอนนะครับได้มีการศึกษานะครับผู้คนนะครับเกือบ 500,000 คนนะครับที่อยู่ในอังกฤษนะครับแล้วก็เกาหลีใต้ไต้หวันนะครับจนค้นพบนะครับว่าการสัมผัสกับฝุ่น PM 2.5 หรือฝุ่นละอองขนาดจิ๋วนะครับที่มีขนาดไม่เกิน 2.5 ไมครอนนะครับทำให้เสี่ยงนะครับต่อการเป็นมะเร็งปอดมากยิ่งขึ้นนอกจากนี้นะครับทางด้านของทีมนักวิทยาศาสตร์เองเนี่ยยังศึกษานะครับในการกลายพันธุ์ของยีนนะครับที่ชื่อว่า EGFR ซึ่งปกติแล้วนะครับปอดเราเนี่ยจะมีการกลายพันธุ์นะครับของยีนนี้นะครับอยู่นิดหน่อยนะครับเป็นทุนเดิมและก็ในส่วนของผลการวิจัยนะครับพบว่าการหายใจเข้านะครับเอา PM 2.5 เข้าไปนะครับจะเร่งก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับของเซลล์ในระบบทางเดินหายใจที่มียีนกลายพันธุ์นั่นก็คือการกระตุ้นให้เซลล์นะครับมียีนนี้นะแปลงร่างให้เป็นเซลล์ต้นกำเนิดของมะเร็งได้ ซึ่งอาจจะสอดคล้องนะครับกับข้อมูลของหัวหน้าหน่วยมะเร็งวิทยาคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับที่เคยให้ข้อมูลไว้นะครับว่าแม้ไม่สูบบุหรี่นะครับแต่หากว่าอยู่ในสภาวะที่มี PM 2.5 ก็อาจจะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งปอดได้นะครับมากถึงนะครับ1เท่าหรือว่า 1.4 เท่าเลยทีเดียวเช่นเดียวกับในส่วนของข้อมูลครับจากโรงพยาบาลพญาไทนะครับที่ให้ข้อมูลไว้นะครับว่าฝุ่น PM 2.5 นะครับจะเพิ่มขึ้นหรือว่าเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งปอดโดยอธิบายไว้นะครับว่า เมื่อมีประชากรนะครับสัมผัสกับฝุ่น PM 2.5 นะครับจะมีความเสี่ยงเป็นมะเร็งปอดสูงกว่าประชากรนะครับที่ไม่สัมผัสกับฝุ่นละออง PM 2.5 แม้จะยังไม่มีผลปรากฏที่แน่ชัดนะครับว่าทำไมอาจารย์แพทย์นะครับรายนี้เนี่ยถึงมาป่วยเกี่ยวกับในเรื่องของมะเร็งปอดนะครับแต่จะเห็นได้นะครับว่าผู้เชี่ยวชาญทั้งในไทยเองหรือว่าต่างประเทศเองนะครับก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่ามลพิษทางอากาศหรือว่า PM 2.5 เนี่ยสัมพันธ์กับโรคมะเร็งจริงนะครับซึ่งปัญหานี้นะครับก็เป็นที่พูดถึงแล้วก็เป็นที่พูดซ้ำนะครับเป็นอย่างยาวนานเช่นเดียวกับในส่วนของปัญหาของฝุ่นในจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ถูกพูดถึงนะครับอย่างทุกๆปีแต่ยังนะครับไม่ได้เกิดนโยบายในการแก้ไขปัญหาจากทางภาครัฐอย่างจริงจังนะครับ ดังนั้นนะครับคำกล่าวที่ว่าเราจะมีชีวิตดีได้อย่างไรหากหายใจในอากาศที่สะอาดยังทำได้ยากคงไม่ผิดไปเสียทีเดียวนะครับที่ผ่านมานะครับประชาชนเนี่ยพยายามร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องการแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 นะครับในระดับกฎหมายมาอย่างยาวนานนะครับโดยมีการจัดทำร่างพรบนะครับกำกับดูแลการจัดการในเรื่องของขยะสะอาดนะครับเพื่อสุขภาพแบบบูรณาการนะครับหรือว่าตามพรบอากาศสะอาดนะครับตั้งแต่ปี 2563 และรวบรวมรายชื่อนะครับประชาชนกว่า 24,000 รายชื่อก็จะส่งเข้ารัฐสภานะครับเพื่อเรียกร้องนะครับให้คุ้มครองสิทธินะครับที่หายใจในที่อากาศสะอาดของพี่น้องประชาชนแต่จนถึงตอนนี้นะครับทางสภาเองนะครับก็ยังไม่ได้มีการพูดถึงหรือว่าในส่วนของพรบอากาศสะอาดนี้นะครับหรือว่าเป็นเรื่องของการผลักดันให้เกิดเป็นภาระแห่งชาติต่อไปนะครับก็ต้องรอติดตามต่อไปนะครับว่าในส่วนของ PM 2.5 นะครับในพื้นที่ต่างๆเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับทางด้านของข้อมูลนะครับจากทาง BBC เองแล้วก็จากทางเว็บไซต์ The Guardian นะครับคุณผู้ฟังที่ได้มีการพูดถึงนะครับว่าอีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่ทำให้สิ่งมีชีวิตสูญพันธุ์นะครับเมื่อ 66 ล้านปีก่อนครับก็เกิดจากฝุ่น PM 2.5 เช่นเดียวกันนะครับโดยทางด้านของเว็บไซต์ The Matter นะครับก็ได้มีการพูดถึงนะครับว่านักวิจัยพบนะครับว่าฝุ่นนะครับเป็นอีกหนึ่งสาเหตุสำคัญที่ทำให้ไดโนเสาร์หรือว่าสิ่งมีชีวิตอื่นๆครับต้องสูญพันธุ์นะครับเมื่อ 66 ล้านปีก่อนการค้นพบในครั้งนี้นะครับก็เหมือนกับที่ทางมนุษย์นะครับได้นั่ง time machine ไปดูเรื่องราวนะครับที่เกิดขึ้นเลยนะครับคุณผู้ฟังเมื่อนักวิทยาศาสตร์นะครับในเบลเยียมนะครับชี้ว่าสาเหตุหลักๆนะครับที่ทำให้ไดโนเสาร์และสิ่งมีชีวิตอื่นๆนะครับต้องสูญเสียหรือว่าสูญพันธุ์นะครับไปจากโลกนะครับนั่นก็คือฝุ่นซึ่งเกิดจากนะครับหลังจากที่ได้มีการพุ่งชนโลกนะครับของอุกกาบาตนะครับหรือว่าดาวเคราะห์น้อยนะครับจนทำให้ในส่วนของยุคนั้นนะครับต้องเป็นจุดยุคสิ้นสุดหรือว่าอวสานเลยทีเดียวโดยนักวิทยาศาสตร์นะครับจากหอดูดาวนะครับทางเบลเยียมครับคุณผู้ฟังตัดสินใจนะครับที่จะลองหาคำตอบเรื่องราวเหล่านี้นะครับด้วยวิธีการในการสร้างภาพจำลองขึ้นมา เพื่อที่จะเป็นการดูสภาพแวดล้อมในขณะนั้นนะครับหลังจากที่ดาวเคราะห์นะครับพุ่งชนโลกนะครับเมื่อ 66 ล้านปีก่อน ซึ่งดาวเคราะห์นะครับที่พุ่งชนโลกนั้นนะครับได้สร้างหลุมอุกกาบาตนะครับหรือว่าหลุมขนาดใหญ่ครับคุณผู้ฟังขึ้นมา และทำให้นะครับตอนนั้นเองเนี่ยซึ่งก็ถูกฝังนะครับอยู่ใต้คาบมหาสมุทรยูกาตันนะครับใกล้ชายฝั่งนะครับของประเทศเม็กซิโกครับคุณผู้ฟังอย่างไรก็ดีนะครับคุณผู้ฟังหลังจากที่ทางนักวิทยาศาสตร์เนี่ยได้พยายามหาคำตอบนะครับพวกเขาก็พบว่าผลของการพุ่งชนดังกล่าวนะครับก็ก่อให้เกิดเมฆก๊าซนะครับปกคลุมชั้นบรรยากาศนะครับของโลกควบคู่นะครับไปกับฝุ่นละอองขนาดเล็กนะครับที่มีองค์ประกอบนะครับของผลึกซิลิก้าแล้วก็ฝุ่นหิน ซึ่งถ้าหากสูดดมเข้าไปมากๆนะครับจะส่งผลทำให้นะครับระบบทางเดินหายใจก็จะมีผลนะครับที่จะทำให้เกิดการพังหรือว่าเกิดการเสียหายได้นะครับ นอกจากนี้นะครับพวกไดโนเสาร์เองนะครับยังต้องนะครับพบเจอกับภัยพิบัติต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภูเขาไฟระเบิด ไฟป่านะครับทุกที่นะครับทั่วโลกนะครับคุณผู้ฟัง ซึ่งยิ่งก็ตอกย้ำนะครับในส่วนของสภาพภูมิอากาศที่อาจจะเกิดขึ้นในขณะนั้นได้ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับคุณผู้ฟังถ้าใครนะครับเคยดูสารคดีนะครับเกี่ยวกับในส่วนของเหตุการณ์ณขณะนั้นนะครับคุณผู้ฟังไดโนเสาร์เองเนี่ยต้องอยู่ในความมืดถึง 15 ปีคุณผู้ฟังก่อนที่พวกมันนะครับจะล้มตายนะครับไปกันหมดเลย เนื่องจากฝุ่นและควันนะครับที่ปกคลุมทั่วทุกพื้นที่จึงนะครับสรุปได้นะครับว่าสาเหตุใหญ่ๆนะครับที่ทำให้ไดโนเสาร์นะครับสูญพันธุ์เกิดจากฝุ่นที่ปกคลุมชั้นบรรยากาศโลกนะครับในระยะเวลาที่ยาวนาน จนทำให้สิ่งมีชีวิตนะครับบนโลกในช่วงนั้นน่ะต้องมีความทุกข์ทรมานนะครับจากการขาดแสงแดดแหล่งอาหารนะครับแล้วก็สภาพอากาศที่ไม่สะอาดด้วยนั่นเองนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับในส่วนของข้อมูลจาก BBC แล้วก็เว็บไซต์นะครับ theguardian.com นะครับคุณผู้ฟังนอกเหนือจากในส่วนของการดูแลสุขภาพคุณผู้ฟังก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าทางด้านของทางหลายๆคนเองครับก็ได้มีการหาทางแก้ไขในเรื่องของ PM 2.5 จากทั่วโลกนะครับอย่างทางด้านของล่าสุดนะครับจากข้อมูลนะครับในทางด้านของ The Matter เช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ฟังก็มาพูดถึงนะครับเกี่ยวกับความรู้นะครับแล้วก็ในส่วนของอำนาจบางเรื่องนะครับที่ได้มีการตั้งมาอย่างยาวนานเกี่ยวกับปัญหา PM 2.5 คุณผู้ฟังเป็นปัญหาใหม่ก็จริงครับคุณผู้ฟังแต่ก็ไม่ได้สดใหม่สักขนาดนั้นนะครับเราเองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่เราได้เห็นอย่างได้ชัดนะครับจากประเทศจีนจากเกาหลีนะครับจนกระทั่งนะครับเกิดขึ้นปัญหาที่ประเทศไทยหรือว่าในส่วนของจังหวัดพื้นที่เชียงใหม่หรือว่ากรุงเทพมหานครนะครับที่พบเจอปัญหานะครับในรูปแบบนี้เนี่ยกว่า3ปีที่ผ่านมาเมื่อปัญหานี้นะครับที่มีการเกิดขึ้นทั่วโลกนะครับก็จะมีการพยายามนะครับหาความรู้นะครับแล้วก็หาทางออกให้ได้ดีที่สุดด้วยปัญหาของฝุ่นนั้นนะครับก็คือเรื่องหมอกควันพิษนะครับที่เป็นปัญหาที่อยู่คู่กับสังคมเมืองนะครับอย่างยาวนานครับคุณผู้ฟังซึ่งอย่างไรก็ตามครับคุณผู้ฟังทางด้านของ The Matter เองเนี่ยก็มีการรวบรวมผลงานวิจัยนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของ PM 2.5 แล้วก็วิธีการในการแก้ไขปัญหาครับคุณผู้ฟัง ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับก็จะทำให้ในส่วนของสุขภาพชีวิตแล้วก็ระบบทางเดินหายใจเราเนี่ยดีขึ้นถ้าหากมีการแก้ไขในส่วนตรงนี้นะครับ โดยในส่วนของการพูดถึงในเรื่องของข้อมูลต่างๆที่ได้มีการรวบรวมมาครับคุณผู้ฟัง อันแรกนะครับนั่นก็คือเกี่ยวกับ Impact of PM 2.5 ครับคุณผู้ฟังหรือว่าผลกระทบนะครับที่เกิดขึ้นต่อมนุษย์นะครับที่เกี่ยวข้องกับ PM 2.5 โดยประเทศจีนนะครับเริ่มเจอปัญหาหมอกควันนะครับตั้งแต่ปี 2013 ครับคุณผู้ฟัง และหมอกควันหรือว่าหมอกฝุ่นนี้นะครับที่เริ่มคุมนะครับจนถึงปักกิ่งครับคุณผู้ฟังอย่างจริงจังเนี่ยในราวๆในปี 2015 ครับคุณผู้ฟัง หลังจากนั้นนะครับจีนเองเนี่ยก็ได้เริ่มมีการตื่นตัวในเรื่องของการแก้ไขปัญหามลภาวะทางอากาศ และเริ่มมองเห็นนะครับว่าเจ้าฝุ่นขนาดเล็กเนี่ยได้มีการลดลงเรื่อยๆ ซึ่งจากการศึกษานะครับของระบบดังกล่าวของจีนครับผมคุณผู้ฟังในปี 2016 ครับคุณผู้ฟัง เป็นงานศึกษานะครับที่หันมาให้ความสนใจนะครับว่าฝุ่นขนาดเล็กนั้นส่งผลกระทบต่อสุขภาพอย่างไร ผลนะครับนั่นก็คือพบว่าฝุ่นจิ๋วนี้นะครับสามารถปนเปื้อนนะครับแล้วก็ทะลุเข้าไปในปอดนะครับทำให้ผนังในปอดนะครับมีความระคายเคืองแล้วก็มีความเสื่อมสลายโดยเร็วที่สุด ส่งผลให้นะครับความสามารถในการทำงานของปอดเนี่ยลดลง ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ส่งผลให้มีผลกระทบนะครับต่อประเทศจีนเป็นวงกว้างนะครับในส่วนของ PM 2.5 ในขณะนั้นนะครับคุณผู้ฟัง ทางด้านของสหรัฐอเมริกาเองนะครับก็ได้มีการพูดถึงเกี่ยวกับ moderate PM 2.5 นะครับที่มีการ remove โดยการใช้ต้นไม้นะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับในหลากหลายรัฐนะครับในส่วนของสหรัฐอเมริกานะครับเช่นเดียวกัน ทางด้านของสหรัฐอเมริกาครับก็เป็นหนึ่งประเทศที่เจอมลภาวะของ PM 2.5 ครับคุณผู้ฟัง แล้วก็มีการพยายามรักษาปรับปรุงนะครับเมืองให้ดีขึ้น โดยการที่ว่ามีการศึกษาครับในปี 2013 นะครับที่ได้เห็นผลกระทบนะครับเกี่ยวกับในส่วนของมลภาวะทางอากาศที่ส่งผลต่อสุขภาพนะครับแล้วก็ผู้อยู่อาศัยเนี่ยเพิ่มมากยิ่งขึ้น โดยประเด็นสำคัญนะครับในเรื่องนี้เนี่ยก็ได้มีการสำรวจนะครับประสิทธิภาพนะครับในเรื่องของฝุ่นหรือว่าในส่วนของต้นไม้เมืองนะครับกว่า 10 เมืองในสหรัฐอเมริกา แล้วก็มีการประเมินว่าต้นไม้นะครับหรือว่าพื้นที่สีเขียวที่สุดนะครับหรือว่าดักฝุ่นได้เป็นอย่างดีนะครับแถมยังประเมินนะครับว่ามูลค่าของค่าใช้จ่ายทางด้านสุขภาพ และการสูญเสียนะครับของทางรัฐเนี่ยก็มีการลดลงเช่นเดียวกัน จากการลดปริมาณของฝุ่น PM 2.5 เพียงเท่านั้นนะครับ โดยจากตัวเลขเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความน่าประทับใจ บางเมืองนะครับสามารถลดได้ถึงหลัก 10 ล้านเหรียญเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ฟังจากการที่มีการเพิ่มพื้นที่สีเขียวในเขตพื้นที่เมืองนะครับ ทางด้านของผลงานวิจัยชิ้นนี้นะครับก็มาจากในส่วนของประเทศจีนครับคุณผู้ฟัง หรือว่าเกี่ยวกับการ ranking นะครับ The Sustainability of Common Urban Tree Species ครับคุณผู้ฟัง ที่ประเทศจีนครับก็ใช้ต้นไม้ในการเป็นอีกส่วนหนึ่งของการแก้ไขปัญหาดังกล่าวนะครับในการรับมือกับ PM 2.5 โดยตัวนักวิจัยนะครับที่มีความพยายามชี้ให้เห็นนะครับว่าต้นไม้นะครับเป็นตัวแปรสำคัญนะครับที่ทำการรวบรวมพันไม้นะครับในการพบในเขตเมืองทั่วเอเชียนะครับในระดับต่างๆครับคุณผู้ฟัง เพื่อเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการเลือกนะครับแล้วก็ทำความเข้าใจบทบาทของพืชพันธุ์ต่างๆ ที่จะสามารถรับวิกฤตเกี่ยวกับทางด้านของสิ่งแวดล้อมได้ โดยงานวิจัยนี้นะครับก็ทำให้ได้คะแนนนะครับด้วยเกี่ยวกับเรื่องของความว่ามุมมอง ทั้งในลักษณะของประเภทขนาด ความรวดเร็วนะครับในการเจริญเติบโต ความทนทานนะครับลักษณะของพุ่มไม้หรือว่าใบไม้นะครับพื้นที่นะครับแล้วก็ขนาดต่างๆที่จะสามารถปลูกได้ในเขตพื้นที่เมืองโดยในข้อมูลของการศึกษานะครับพูดถึงต้นไม้ใหญ่นะครับที่นิยมปลูกในเมืองเช่นอย่างลอนดอนแพลนนะครับต้นเมเปิลเงินนะครับซึ่งเป็นต้นไม้นะครับที่ดักฝุ่นได้เป็นอย่างดีนะครับการที่ว่าได้เรียงลำดับนะครับในการดักฝุ่นนะครับนอกจากแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของพืชแล้วนะครับยังอาจจะนำไปสู่นะครับการคำนึงหรือว่าการบทศึกษาใหม่ๆนะครับที่จะเป็นการคัดเลือกพืชให้มีเงื่อนไขพิเศษนะครับในแต่ละพื้นที่เมืองอีกด้วยโดยการประเมินความสามารถของต้นไม้นะครับในระดับในการดักจับฝุ่นหรือว่าอนุภาคฝุ่นขนาดเล็กในอาคารครับในการศึกษาและความสามารถของต้นไม้นะครับในบ้านเราเองนะครับก็ค่อนข้างที่จะมีความจริงจังไม่แพ้กันส่วนหนึ่งนะครับในช่วงที่มีฝุ่นนะครับขนาดเล็กเนี่ยที่มีการเผยแพร่นะครับจากมหาวิทยาลัยมหิดลที่นำเอาต้นไม้นะครับของไทยเนี่ยจำนวนมากเข้ามาทดสอบหรือว่าทดลองนะครับว่าประเภทไหนเนี่ยสามารถดักจับฝุ่นให้ดีมากที่สุดนะครับซึ่งก็มีในส่วนของใบถี่นะครับพุ่มหนาหรือว่าขนใบเยอะนะครับที่จะสามารถดักจับฝุ่นได้ดีนะครับคุณผู้ฟังในระดับงานศึกษาเองนะครับก็มีการเผยแพร่นะครับที่มีงานศึกษาทดลองครับความสามารถในการดักจับฝุ่นโดยมีต้นไม้หลากหลายประเภทนะครับเข้ารับการทดลองอีกด้วยส่วนใหญ่นะครับใช้ในห้องทดลองครับปิดในอุโมงค์ลมมีการศึกษาทั้งในส่วนของการใช้ใบพุ่มทั่วไปนะครับแล้วก็ใบพลูด่างเฟิร์นนะครับสาวน้อยปะแป้งในงานศึกษานะครับพบว่าต้นไม้ส่วนใหญ่เนี่ยสามารถดักจับฝุ่นได้ในช่วง 3 ชั่วโมงแรกนะครับและความสามารถในการดักฝุ่นจะลดลงเมื่อใบคลายน้ำนะครับคุณผู้ฟัง ในส่วนของผลการศึกษานะครับในชนิดของต้นไม้ต่างๆแล้วนะครับก็ได้มีการคำนึงถึงเรื่องประเภทนะครับที่จะสามารถดักจับฝุ่นได้เป็นอย่างดีในระดับการปฏิบัติการนะครับพบว่าต้นไม้นะครับที่จะมาปลูกในริมถนนนะครับต่อไปเนี่ยจะเลือกต้นไม้ต้นไหนนะครับที่จะสามารถช่วยดักฝุ่นได้พื้นที่สำคัญนะครับในเช่นเดียวกับถนนใหญ่ซึ่งอันเป็นต้นเหตุหรือว่าเป็นต้นทางหลักนะครับในเรื่องของการปล่อยก๊าซหรือว่าปล่อยฝุ่น PM 2.5 ในส่วนผลการศึกษานะครับจากในกรุงอิสตันบูลนะครับชิ้นหนึ่งนะครับพบว่าการปลูกต้นไม้แนวสนไซปรัสนะครับในเมืองเนี่ยมีลักษณะในการปลูกที่แตกต่างกัน3แบบนะครับนั่นก็คือการปลูกต้นไม้นะครับปลูกแนวต้นไม้โดยเว้นระยะนะครับและการปลูกต้นไม้แบบเป็นแนวหนาทึบนะครับไม่มีช่องว่างผลการศึกษานะครับไม่เหนือความคาดหมายนะครับคุณผู้ฟังการปลูกต้นไม้โดยไม่เว้นระยะช่วงกรองลดฝุ่นได้นะครับอย่างมีนัยสำคัญผลการศึกษานะครับรายงานพบว่าสามารถลดได้ถึง 17% โดยร่วมในการศึกษายืนยันนะครับว่าต้นไม้ตามแนวถนนนะครับช่วยลดมลภาวะหรือว่ามลพิษทางท้องถนนได้อย่างจริงจังถึง 17% นะครับคุณผู้ฟังซึ่งใครที่อยากจะอ่านข้อมูลหรือว่าการแก้ไขปัญหาในส่วนของ PM 2.5 เพิ่มเติมนะครับก็สามารถไปศึกษาข้อมูลในเว็บไซต์ The Matter ได้เช่นเดียวกันนะครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับที่เรานำมาฝากคุณผู้ฟังนะครับในช่วงใจถึงใจนะครับสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่อยากติดตามพวกเราย้อนหลังก็สามารถติดตามได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานทุกคนและวันนี้ผมเอกพล ดีบุญมีและชุมแพรและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ